ThaiFace Top Model เฟ้นหาสุดยอดโมเดลไทยแท้ตัวจริงหน้าจริง ครั้งแรกของประเทศไทยในการสร้างโอกาสให้กับคนไทยไปสู่เวทีระดับโลกโดยไม่จำกัดเพศ จากทั่วทุกภูมิภาคที่มีความสวยหล่อแบบไทย และไม่ผ่านการศัลยกรรมใบหน้าเข้าร่วมเวที ThaiFace Top Model ภารกิจในการตามหาสุดยอดนายแบบนางแบบ และ แอล จี บี ที คิว พลัส ที่มีความงามแบบไทยอย่างเป็นธรรมชาติ มีเอกลักษณ์ไม่ซ้ำใคร เข้าสู่การฝึกฝนแข่งขันโจทย์ท้าทายระดับสากล เพื่อหล่อหลอมไทยแท้ไทยเท่ขึ้นมา และพัฒนาสู่ความเป็นซูเปอร์โมเดลมืออาชีพ ที่พร้อมจะนำคุณค่าอัตลักษณ์ของความเป็นไทย ไปเป็นประกายบนเวทีระดับโลก โครงการ ThaiFace Top Model คือความร่วมมือกันระหว่างคณะกรรมการพัฒนาซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติ ร่วมกับกรมประชาสัมพันธ์ โดยมีนายแพทย์สุรพงษ์สืบวงลี รองประธานคณะที่ปรึกษาด้านนโยบายของนายกรัฐมนตรี และประธานกรรมการพัฒนาซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติ เป็นประธานโครงการ และคุณสุดฤทัยเลิศเกษม อธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ ได้จัดงานแถลงข่าวเปิดตัว ThaiFace Top Model ณ ห้องวิมานโรงแรมดุสิตธานีค่ะโดย ThaiFace Top Model ค่ะ เริ่มเปิดรับสมัครคนไทยทุกเพศ อายุระหว่าง สิบแปดถึงสามสิบ ปี ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบ มิถุนายนนี้ ทางเว็บไซต์ และพบกับการคัดเลือกหรือออดิชั่นจาก The Master ใน สี่ จังหวัด นั่นก็คือขอนแก่น เชียงใหม่ สงขลา และกรุงเทพ ช่วงวันที่ สี่ กรกฎาคม ถึง ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โอกาสสับสู่รันเวย์ระดับโลก กดสมัครได้แล้ววันนี้ ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมพร้อมอัปเดตความเคลื่อนไหวของ ThaiFace Top Model ได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม ThaiFace Top Model ค่ะ
ครับผมคิดว่าความพิเศษของ งานการประกวด ThaiFace Top Model นะครับอย่างที่เราได้มีการแถลงข่าวไปว่าเป็นการที่เปิดโอกาสให้ทุกๆคนที่มีความตั้งใจมีความฝัน สามารถที่จะเข้าถึงการประกวดแข่งขันครั้งนี้ได้ โดยที่มีเงื่อนไขว่าจะต้องไม่มีการทำศัลยกรรมนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นการเปิดโอกาสให้คนจำนวนมาก ซึ่งก่อนหน้านี้อาจจะไม่มีโอกาสที่จะได้ใช้ความสามารถใช้ความสวยแบบไทยแท้ไทยเท่เนี่ยให้เกิดประโยชน์กับชีวิตของตัวเองก็สามารถจะเข้าร่วมได้โดยไม่มีข้อจำกัดใดๆทั้งสิ้น อันนี้ก็เป็นครั้งแรก อาจจะเรียนได้ว่าไม่ใช่ครั้งแรกในไทยนะครับ จริงคือครั้งแรกในโลกด้วย เพราะว่าเท่าที่ผมมีโอกาสได้พูดคุยกับหลายๆท่านที่เป็นคนที่ดังระดับโลกเนี่ยเราก็ตื่นเต้นมากว่าเรื่องนี้ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลยครับ
คุณสมบัติของคนที่จะมาสมัครแต่ละท่านต้องมีคุณสมบัติยังไงบ้าง
ค คุณสมบัติของคนที่จะมาสมัครนะครับ คือเราเปิดรับสมัครทุกเพศสภาพนะครับ จะเป็นชายเป็นหญิงเป็น แอล จี บี ที คิว มีเงื่อนไขก็คือเรื่องอายุนะครับ อายุตั้งแต่ สิบแปดถึงสามสิบ ปี แล้วก็มีเงื่อนไขคือเรื่องส่วนสูงนะครับ คนที่เป็นผู้หญิงจะต้องสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรขึ้นไป คนที่เป็นผู้ชายจะต้องสูงเกิน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตรขึ้นไป ส่วนคนที่เป็น แอล จี บี ที คิว ก็ขึ้นอยู่กับเพศสภาพครับ
สำหรับโครงการนี้นะคะ Thai Face Top Model ก็เอ่อครูทุกท่านนะคะก็มาเพื่อจะมาสอนนะคะเอ่อจะเป็นเป็นเขาเรียกอะไรเป็นเรียลิตี้แบบแบบมาไม่ได้มาประชันกันนะคะ แต่ว่าเรามารวมตัวเพื่อจะปั้นนะคะ Top Model ต่อไปนะคะของเอ่อคนแรกด้วยซ้ำนะคะ ที่จะไปสู่เอ่อตลาดโลกค่ะ
ทางด้านคุณน้องปลาล่ะคะได้ข่าวว่าเดินทางมาจากสหรัฐอเมริกา
ก็ความพิเศษก็คือ เราได้วางปลายทางไว้ให้แล้วว่าคุณได้ไปที่ modeling agency ที่นิวยอร์กแน่ๆ เพราะฉะนั้นก็ มั่นใจได้เลยค่ะว่าโครงการของเราพาคุณไปถึงฝันได้แน่
แต่ละคนที่เข้ามาสมัครนะครับ ก็คือเตรียมใจมาอย่างเดียว เพราะว่า เราอยากให้พกความมั่นใจออกมา นอกนั้นเนี่ย ทางครูทาง ผู้ที่ expert ในเรื่องการทำงานในวงการแฟชั่นเนี่ยเราจะเป็นคนฝึกฝนและขัดเกลาเขาเองนะครับ แต่ว่า อยากให้เขามีความมั่นใจแล้วก็มีความ เต็มที่กับงานนะครับ
ผู้ที่มีความฝัน คราวนี้อย่างที่คุณอาร์ตอารยาพูดครับคือกล้าที่จะเดินออกมานะครับ ออกมาจากมุมของตัวเอง แล้วก็ได้มาเสนอความสร้างสรรค์ความสวยงามของท่าน การตั้งใจในการฝึกฝนนะครับแล้วที่สำคัญที่อยากจะเรียนย้ำก็คือว่าโครงการนี้ไม่ได้เป็นโครงการที่ของงบประมาณใดๆทั้งสิ้นจากรัฐบาลนะครับ เป็นโครงการที่เริ่มต้นมีเงินสนับสนุนจากท่านอดีตรัฐมนตรีทักษิณชินวัตร ยี่สิบ ล้านบาท แล้วหลังจากนั้นก็คงจะมีผู้ที่สนับสนุนจำนวนมากเพิ่มขึ้นในส่วนของภาคเอกชนครับ ก็เชื่อว่าโครงการนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นเป็นบันไดขั้นแรกของหลายๆคนที่ทำตามความฝัน แล้วก็มั่นใจว่าโครงการนี้จะมีการต่อยอดต่อเนื่องกันไปเป็นระยะเวลายาวนาน เพื่อจะทำให้ทุกคนที่ต้องการโอกาสเนี่ยได้รับโอกาสนั้นอย่างทั่วถึงครับ